สวัสดีครับ วันนี้ก็มีแพ็กใหม่มาให้เปิดนะครับผม ได้แก่แพ็คอาร์เซนอลแล้วก็แพ็คพรีเมียร์ลีกนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแพ็คอาร์เซนอลก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปเปิดแพ็คพรีเมียร์ลีกเป็นคลิปแยกนะ อันดับแรกเรามาดูนักเตะก่อน นักเตะเนี่ยมีตัวที่ค่าพลังโดดเด่นที่สุดก็คือกาเบรียลเจซุสนะครับ คนที่ผมอยากได้แน่นอนว่าเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับซินเชนโกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็โทมิยาสุนะครับ การ์ดสวยมากๆเลยนะ ไม่ใช่แฟนปืนแต่ว่า <coughs> อยากได้มากเพราะว่าการ์ดสวยจริงนะครับ ไปครับ 100 ทองแรก ขอ 5 ดาวก่อนนะ 4 ดาวมีคนเดียวนะครับ ก็คือล็อบโฮลดิ้ง ไป 5 ดาวมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย 4 ดาวมีคนเดียวก็ได้ 4 ดาวเลย เออ เซ็งเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ต่อมาก็จะเป็น 5 ดาวหมดนะ ไม่ต้องลุ้นว่าเป็น 4 ดาวไหมนะครับ <laughs> มีแววเจ๊งนะเนี่ย ไป กาเบรียลเชซุสนะครับ มาเลยครับ 5 ดาวอยู่แล้วนะ กาเบรียลเชซุสมา โอ้โห มาแล้ว ง่ายมาก กาเบรียลเชซุส โอเค คนที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะครับ คุ้มแล้วแหละ นะ อีก 100 ทองก็เป็นของแถมแล้วกัน ใครก็ได้นะ เพราะว่าเป็น 5 ดาวแล้ว ไปครับ ได้ตัวที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ตัวที่ค่าพลังน้อยที่สุดด้วยนะ 2 ตัว ต่างกันมากเลย ตัวสุดท้ายผมว่าน่าจะได้กลางๆนะ จอร์จินโญ่อะไรงี้ <laughs> เบอร์ 19 นะครับผม โทมิยาสุ โอเค โอเคเลยนะครับ อยากได้นะครับ คุ้มละ เห็นว่าร่าง Big Time นะครับ โหดนะครับ เอาไปยืน CB อะไรเงี้ย เห็นเขารีวิวมา ผมก็อยากเล่นร่างนี้บ้างนะ เดี๋ยวขอไปเทียบค่าพลังโทมิยาสุก่อนนะครับ นี่ครับมาเทียบกับร่าง Big Time นะครับ ก็ด้อยกว่าเยอะเลยนะ <laughs> ด้อยกว่าเยอะเลยครับ เลเวลก็น้อยกว่านะ ร่าง Big Time อยู่ที่ 35 นะครับผม ส่วนร่างใหม่นะครับอยู่ที่ 27 เท่านั้น เลเวลนะ มันจะสู้ร่าง Big Time ก็ไม่ได้เนาะ นี่ครับ เกมรับก็ด้อยกว่าเยอะเลย สปีดต้นนะครับ ความอึดอะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ ตัน 94 นะ ก็โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะได้กาเบรียลเชซุสนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ